สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเกษตร Channel นะคะ พักจากเรื่องการเกษตรนะคะ วันนี้มาทำการเรียนการสอนนะคะ จะทำคลิปการสอนนะคะในรายวิชานะคะ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.4 นะคะ ด้วย พิษโควิดนะคะลูกๆนะคะจะต้องเรียนออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ครูทับทิมจะมาสอนพวกเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตรรกศาสตร์นะคะตรรกศาสตร์ก็จะเป็นในเรื่องของ การหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ การดูว่าประพจน์สองประพจน์สมมูลกันไหมการดูว่าประพจน์สองประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์กันหรือเปล่านะคะ โดยการวิธีการต่างๆนะคะ ที่ครูทับทิมจะสอนนะคะให้ลูกๆนักเรียนตามไปดูเลยค่ะ
โอเคนะคะ ก่อนอื่นอย่างที่บอกนะคะว่าครูก็จะมาเน้นย้ำตารางนี้นะคะ ถ้าเป็นการเรียนเรื่องการเชื่อมประพจน์เนี่ยนักเรียนจะต้องจำ concept ของตารางนี้ให้ได้นะคะ ก็คือมีการเชื่อมคำว่าและ เชื่อมคำว่าหรือ เชื่อมคำว่าถ้าแล้ว เชื่อมคำว่าก็ต่อเมื่อ แล้วก็นิเสธของมันนะคะ ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและนะคะเขาจะมีค่าความจริงเป็นจริงกรณีเดียวนะคะ ก็คือจริงกับจริง เขาจะได้จริงเห็นไหมคะ นอกนั้นเขาจะเท็จหมด ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าหรือ อ่านว่าหรือนะคะใน P หรือ Q นะคะ ก็จะเป็นเท็จกรณีเดียวนะคะ เราก็มาดูช่องนี้นะคะ แค่ช่องนี้เนาะเพราะ P กับ Q เนาะ F กับ F นี่เขาจะได้ F นอกนั้นเขาจริงหมดนะนักเรียนจำ concept แบบนี้ เชื่อมด้วยถ้าแล้วเห็นไหมคะก็มาดู 2 ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ P กับ Q ถ้าแล้วเนี่ยคะ ถ้าจริงไปเท็จเนี่ยเขาจะได้เท็จ นอกนั้นเขาจะจริงหมด นะคะ ก็ต่อเมื่อนะคะก็ต่อเมื่อก็คือจริงค่าความจริงเหมือนกัน อาจจะเป็นจริงจริงเนี่ยเขาจะได้จริง หรือเท็จเท็จเขาก็จะได้จริงนะคะคำว่านิเสธหรือตัวตรงข้ามนิเสธคือตัวตรงข้าม เช่นถ้า P not P มันก็ F เนาะอันนี้ก็ T ก็ตรงข้ามคือ F เพราะว่าอันนี้คือ not เนาะตรงข้าม F ตรงข้ามมันก็คือจริง F ตรงข้ามก็มันคือจริงนะคะเพราะนักเรียนอย่าลืม concept นี้นะคะจำให้ได้นะคะ ตารางนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการหาค่าความจริงของประพจน์เลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราจะเรียน วิธีการทำอยู่ที่หน้า 7 นะคะ นักเรียนไปเปิดไปที่หน้า 7 นะคะ ก็คือ เราจะหา ค่าความจริงของประพจน์นะคะ โดยวิธีการใช้แผนภาพนะคะนักเรียนหาค่าความจริงของประพจน์โดยการ ใช้ตารางมาแล้วนะคะ ก็คือ มันมีวิธีการทำได้ 2 แบบนะคะ แบบนั้นก็คือครูต้องการให้พวกเราเนี่ยนะคะได้ทราบ ขั้นตอนของมันได้ทราบว่าค่าความจริงที่เชื่อมด้วย 4 ประเภทเนี่ยมันจะมีค่าความจริงออกมาเป็นอะไรบ้างนะคะเราได้ฝึกทำถ้าเราคุ้นชินตัวนั้นเนี่ยจะมาใช้วิธีการนี้ง่ายนะคะ โจทย์แบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ตัวอย่างบอกว่ากำหนดให้ P Q R S นะคะเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเป็นเท็จเป็นจริงและเท็จตามลำดับนะคะให้หาค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์ต่อไปนี้นะคะ โอเคนะคะครูจะทำให้ดูนะคะพวกเราดูตามเลยนะคะบางทีถ้าในเอกสารตัวเนี้ยมันจะรัดเกินไปนะคะแล้วก็รายละเอียดมันไม่เยอะนะคะเดี๋ยวมาฟังครูเล่าให้ฟังนะคะว่าทำยังไงนะคะ นะ โอเคค่ะ ถ้านักเรียนได้โจทย์มาแล้วนะคะ ถ้านักเรียนลงแบบนี้ไปเลยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาให้มาแล้วว่า P Q R และ S มีค่าความจริงเป็นเห็นไหมคะนี่เป็นจริง เป็นเท็จเป็นจริงและเท็จนักเรียนเติมไปก่อนเลยเราจะได้ไม่งงตัวนี้เป็นจริงแล้วก็ใส่จริงไว้นะคะ Q เป็นเท็จใช่ไหมคะลูกก็ใส่เท็จ R เป็นจริงก็ใส่จริง แล้วก็ S เห็นไหมคะ อันสุดท้ายเป็นเท็จเราใส่เท็จไว้เลยค่ะนี่จะง่ายนะคะ ทีนี้ก็มาแทนก่อนเราแทนค่าตัวที่เขาให้เรามาก่อนนะคะ อันแรก not p เรารู้ว่า p ของเราคืออะไรคะลูกคือ t ใช่ไหมเพราะ not คือตัวตรงข้ามมัน ก็คือ f ถ้าแล้วก็ใส่ไว้ก่อน q คืออะไร q คือเท็จเราก็ใส่เท็จเข้าไปนะคะ ก็ต่อเมื่อก็ใส่ไว้ นะคะ R คือจริงใส่จริงเลยค่ะ และนะคะและ not s S ของเราคืออะไรเขากำหนดให้เป็นเท็จใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น not คือตัวตรงข้ามของมันนะคะ not เท็จก็คือจริง เห็นไหมคะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะเชื่อมด้วยถ้าแล้วนี่นะคะมันจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือจริงไปเท็จนอกนั้นมันจะจริงหมดเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องคิดอะไรมากใส่จริงเข้าไปเลยนะคะ ก็ต่อเมื่อเติมเข้าไปเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ และเชื่อมด้วยคำว่าและนะคะเชื่อมด้วยคำว่าและจะเป็นจริงกรณีเดียวคือจริงกับจริงเห็นไหมคะนี่ได้จริงนะ คำตอบสุดท้ายนะเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อเนี่ยนะคะเขาจะมีค่าความจริงนะคะเป็นจริง ในกรณีที่การเชื่อมนั้น มีค่าความจริงเหมือนกันคือจริงกับจริงหรือเท็จกับเท็จนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้จริง คำตอบก็จะได้จริงไหมคะ ทีนี้เรียนมาดูข้อ 2นะคะ ข้อ 2 ก็จะทำลักษณะเดียวกันเนาะ เก็บไว้ใกล้ๆก่อนเพราะว่าเราเขียนตอนนี้แล้วโจทย์มันเป็นโจทย์เดียวกันนะลูกข้อ 2 บอกว่า P ถ้าแล้ว not Q นะคะ หรือ R ก็ต่อเมื่อ not S ถ้าแล้ว P ก็ต่อเมื่อ Q ตัวเล็กหน่อยขออภัยนะก็แทนเหมือนเดิมค่ะนะคะเราเขียนไว้แล้วนี่นะคะว่าเขาให้ P Q R S เป็นอะไรบ้างนะคะเราก็เอามาเติมเอามาแทนนะคะP นะคะ P ให้เป็นเท็จจริงใช่ไหมคะเราใส่จริงเลยค่ะใส่ไว้เลย ใส่ไว้ก่อนนะคะ คือแทนค่าตัวไปก่อน not Q Q ของเราคือ F ใช่ไหมลูก not ของมันก็คือจริง อ๋อโทษที not ของมันคือจริงนะคะใส่วงเล็บไว้ก่อน นะคะ และ R นะ R ของเราคือ T อยู่แล้วเนาะนะคะ ใส่ไว้ก่อนนะคะให้เรียนใส่ไว้ก่อนแล้วค่อยๆหานะคะ อันนี้ก็ not S นะ S ของเราคือเท็จเนาะ not ของมันก็จริงเห็นไหมคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วเนาะแทนก่อน P ก็ต่อเมื่อ Q นะ P ของเราก็คืออะไรคะ T กับ F เนาะก็ไปแทนเลยค่ะ ก็ต่อเมื่อเนาะอันนี้ก็ต่อเมื่อ ปิดวงเล็บนะคะคือแทนตัวที่เขากำหนดให้มาก่อน นะคะ ตามนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ หาค่าความจริงในวงเล็บออกมาเรื่อยๆตัวนี้เก็บไว้ก่อนหาตัวในวงเล็บก่อนคือตัวนี้นะเชื่อมด้วยคำว่าหรือ เชื่อมด้วยคำว่าหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จกับเท็จอันนี้มันจริงกับจริงโอเคจริงเติมไปเลยค่ะ ตัวเชื่อมใหญ่มันเก็บไว้ก่อน ข้างในนะคะก็จะเหลือวงเล็บน้อยลงเนาะ เชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อใช่ไหมคะก็ต่อเมื่อจะเป็นจริง2กรณีคือมีค่าความจริงจริงไปจริงหรือเท็จไปเท็จเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเท็จนะ เห็นไหมคะเริ่มสั้นลงมันจะหดไปเรื่อยๆนะลูกๆเรียนสังเกตดูนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูฝั่งนี้เนาะเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะคะโทษทีเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนี่นะคะเขาจะมีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีเดียวคือจริงไปเท็จอันนี้จริงๆแล้วก็ต้องคิดอะไรมากนะคะใส่จริงไปเลยนะคะไม่ได้เข้าเงื่อนไขตัวนั้นนะอันนี้มาตรงนี้นะคะ T ไป F เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนี่นะคะ ถ้าแล้วเนี่ยค่ะเป็นเท็จกรณีเดียวคือจริงไปเท็จ อันนี้จริงไปเท็จก็ได้เท็จ นะคะอันสุดท้ายนะคะ เชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อนี่นะคะ อาจจะมีค่าความจริงเป็นจริงถ้ากรณีที่มันเชื่อมด้วยจริงกับจริงหรือเท็จกับเท็จเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นเท็จนะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นเท็จนะนักเรียนลองไปทำข้อที่เหลือดูนะคะ ใช้วิธีการเหมือนครูนี่แหละนะคะจะง่ายนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ